วันอย่าเมินเจอเลยนะเจ้าวิ่ง ไปนะเดี๋ยวขออนุญาตก่อน ขออนุญาตเทพพรหมก่อนยา ปรมาลาภา ยาจามะ ขอ เมตตา อนุญาโต อโหสิ
หมดก่อนต้องถอยออกไปหน้ากันก่อน ถอยออกไปเจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานไม่
นี้วันตรุษจีนเทวดาฟ้าดินท่าน เล็งทิพยานมายังโลกมนุษย์ นะครับเทวดาฟ้าดินและองค์เซียนทั้งหลายท่านทรงเล็งทิพยานมายังโลกมนุษย์อยู่อำนาจอยู่ทางโน้นอเมริกายุโรปโอ้โหมีเงินมีทองร่ำรวย
ไม่ได้แต่ว่าอยากจะเอากันให้มาก แต่ต้องกินกันคนละลูกสองลูกก็เป็นยา เจ้าหน้าที่ช่วยเอาถาด แล้วก็แบกว่าห้ามแย่งบนบ่าบนไหล่ เสียหายเสียมารยาท เราชาวพุทธ เราต้องสะดุดใจให้ดี ตั้งมารยาทว่าศีลห้ากัน100ได้20 คน แล้วเราจะเป็นชาวพุทธกันยังไงญาติโยม เพราะงั้นน่าเจ็บใจ ญาติโยมมาช่วยฝากกันหน่อย กรรมการมีตำรวจ ชายแดนหลายคนช่วยกันแจกนะ นั่งกันเฉยๆญาติโยมไม่ต้องไปข้างบนโมโหก็เลยโยนมาโยนมาก็เหยียบกันแหลกหมดปะโถปะช้างเอ้ยมาทำความดีกันหมดนี่ แล้วจะมาทำความชั่วกันนะมันจะไปเอาอะไร อยากได้ของดี แต่จิตใจไม่ค่อยดีเนี่ยมันไม่ได้ บางคนเขาเสียสละมาเป็นหมื่นๆเนี่ยเขายังไม่หยิบสักลูกเลย แต่คนที่ไม่เสียสละเลยเนี่ยหยิบเป็นหลายๆลูกคว้าไก่ไปสองตัวสามตัวมันไม่แน่มันน่าอายเขาเหลือเกินนะ เรียกว่ามือไม่พาย เท้าละน้ำ เนี่ยเขาลงทุนกันเนี่ยรู้มันตลาดปากซอยนี่นะ ราคาเป็นแสนนะ เป็นแสน แล้วก็ซื้อไก่กันมาเป็นร้อยตัวก็มี แต่พวกเขาซื้อมาเนี่ยเขาไม่วุ่นวายเลย ก็นึกถึงเขาบ้างสิญาติโยมนะ อยากเป็นคนดีก็ เอากัน ข้างบนเขาโยนลงโยนลงเหยียบกันแหลกว่าเอ้ยพวกนี้ก็จะเก็บจะกวาดไอ้พวกนั้นไปเรียบ โอ้ย บางคนมันเอากระสอบมาใส่ มันเรื่องอะไรน่าอายเขา ทางโน้นว่าไงกันก็แจกจ่ายกันไป ช่วยกันแจก ถึงจะทำพิธีตรงนี้ เดี๋ยวประเทศลาวก็จะแจกประเทศเรา นั่ง
ท่านใดพี่น้องนะครับที่มีจิตศรัทธาจะร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีกับแขวงเวียงจันทร์ประเทศลาว ครับนี่ เดินทางมาข้ามประเทศเลยท่าน
มาแบบ ฮัลโหล คนมาจากประเทศลาวให้เข้ามาในเด้อ มาถวายต้นในหลวงพ่อ ดูล่ะดูว่าดูแสงมาเด้อมาทุกคน
ประเทศลาวเขาเรียกส้มไหมเนี่ย มะเกี้ยงออก <laughs> ได้เลยพี่พงษ์มะเกี้ยง
แต่สำหรับ
เอากลับไป
โยมที่กำลังแจกของ พยายามนำใส่ถาดแล้วให้ออกห่างแท่นบวงสรวงแล้วค่อยแจกนะ แล้วก็ใครเอาชิ้นเดียวขอให้รวย นะใครอยากรวย เอาชิ้นเดียวพอ และที่สำคัญ1ชิ้นแบ่งกันให้ครบ100คนแล้วจะรวยร้อยล้าน จิ้มดูดจิ้มดูด รวยที่สุดสาธุ
มีพี่น้องคนไทยมาดูพี่น้องประเทศลาวเด้อ นี่ก็เดินแจกส้มเป็นตาเขา รับคนแค่หนึ่งผลเองท่านเราประเทศลาวติดหลวงปู่เขียนนะท่าน <laughs> มาจากแขวงเวียงจันทร์เนาะ
ขอเชิญสาธุชนคนไทย ร่วมใจสร้างบุญกุศล ละกิเลสในตัวตน สาธุชนโปรดพึงสังวร
โอว่าอนิจจาสังขารเอ่ยมาลงเอ่ยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหวเมื่อหมดหวังร่างกายไม่หายใจ ขาดลมไปน้ำดินก็สิ้นตามนอนตัวแข็งโศกสลดเมื่อปลดชีพ
มุสาวาทาอย่าโกหกหลอกลวง ทั้งหลายทั้งปวงอย่าหลอกลวงหลอกอำสุราเม ระยะศีลข้อห้าท่านห้าม ดื่มสุราไม่งาม เป็นสิ่งเสพติดไม่ดี
ทำบุญกันบ้างอย่าสร้างบาปกรรม อย่าไปถลำกับอบายมุขทั้งหลาย เหล้ายาเสพติด ชีวิตจะพังทลาย ครอบครัววุ่นวายถ้าใจนอกลู่นอกทาง
สังขารคนเรานั้นมันไม่เที่ยง เรานี้ได้แค่เพียง อาศัยร่างกายกายา เกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเรื่องธรรมดา
บาปบุญคือเงาตามเราไม่สิ้น ทั่วทั้งแผ่นดินถ้าขาดศีลธรรมจะต้องวุ่นวายเดือดร้อนทุกยามทั่วเขตข้ามจะลุกเป็นไฟ
เขาคิชฌกูฏนั่นเด้อท่านจังหวัดจันทบุรี โดยท่านหลวงพ่อเขียนนำวัดเข้าโรงเรียนนำวัดเข้าสู่บ้านเด้อท่านเอ๋ย เป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนาเป็นพระนักบุญนำพาศาสนารุ่งเรืองเด้อพี่น้อง
ก็เมื่อปี2513มีชายห้ามทำไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิดชะกูดโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร
ถ้าหลวงพ่อท่านรู้คงเสียใจ ที่ลูกไทยล้านไทยไกลศีลธรรมโครงการนำวัดเข้าสู่ซึ่งหมู่บ้านสร้างวิมานพูนผล ชนรุ่นหลัง
บุญ บุญ บุญทำแล้วสุขใจ กรรม กรรม กรรมจะทำทำไม
มาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศล วอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธา มากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพา จงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผล บุญ
ร้องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อ ถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ
สวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรี ขอบอกบุญแฟนๆที่รัก ต้องขอขอบคุณ จะขอบอกบุญ ว่ากันสักที
เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนานอันเลิศรู้ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบาน
นักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิดจะกูดได้
สีไพรไทยแท้ จะได้รู้เขาคิดจะกูดเลิศรู้พุทธังสถานนอกจากรอยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจ
จรีศรีราชา มาร้องแล เพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียน ด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียร ท่านพ่อเขียนเทพเจ้า แห่งจันทบุรี
ธรรมาสังฆาญาติโยมไหลมาต่างศรัทธาท่านพ่อเขียน ญาติธรรมทั่วทิศวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัย รับแจกสิ่งเป็นมงคล ขยันเลิศล้นธรรมาคา